อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่อง รีสอร์ทหลอน ปกติผมเป็นคนทำงานโรงแรมครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมได้ย้ายออกจากกรุงเทพแล้วไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆ แต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดนะครับ ตำแหน่งที่ผมทำจะเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขก ดูแลแขกโดยตรง บางที่เรียก butler บางที่เรียก villa host หรือ resort host แล้วแต่จะเรียก ปกติแขกที่มาพักที่นี่จะได้ villa host ทุกหลัง แขกที่เข้าพักแต่ละวันจะถูกกำหนด host ขึ้นมาแล้วว่า ใครจะเป็นคนดูแล ซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักแบบส่วนตัวที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆครับ วันนั้นแขกที่ผมดูแลเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกัน เขาจะได้ไวน์ฟรี และผมต้องเตรียมไว้ให้แขกก่อนที่แขกจะมาถึง รีสอร์ทเป็นแนวออกป่าๆต้นไม้เยอะ ตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วยครับ ผมรู้แล้วว่าแขกจะมาเช็คอินหลังจากเราเลิกงาน ซึ่งปกติผมจะเลิก4 ทุ่ม ผมเลยตั้งใจจะเอาไวน์มาเตรียมไว้ในตัววิลล่าให้เรียบร้อยก่อนจะเลิกงาน ตอนนั้นราว3 ทุ่ม ผมก็ตั้งใจจะเอาไวน์ไปเตรียมไว้ให้แขก ก็ไม่ได้คิดหรือกลัวอะไร โซนวิลล่าของแขกที่จะมาพักนี้จะแบ่งเป็น2โซน โซนติดกับป่า กับโซนที่อยู่ช่วงกลางของรีสอร์ท สองโซนนี้ถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆ และข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวน ผมตัดสินใจไม่ขับรถ buggy ไปอีกโซนที่ติดกับป่า ตรงวิลล่าฝั่งโน้นเพราะทางมันมืดและเล็ก อีกอย่างตอนนั้นผมขับยังไม่คล่องด้วยครับ ไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วย เลยขับไปจอดตรงสะพานแขวน แล้วเดินข้ามไป ตอนนั้นมือข้างหนึ่งผมกดมือถือเล่น ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งโอบถังไวน์ไว้ ผมเลยต้องเดินช้าๆ เพราะกลัวถังไวน์จะตก แต่พอเดินขึ้นไปบนสะพาน จู่ๆก็มีความรู้สึกว่าสะพานมันแกว่งแรงมากทั้งๆที่ผมก็เดินช้า ความรู้สึกตอนนั้นไม่มีคำว่าผีหรือกลัวอะไร ผมเลยหันหลังกลับไปมองกำลังจะแซวว่าทำไมเดินแรงจัง เพราะผมนึกว่ามีพนักงานคนอื่นเดินตามมา แต่พอหันหลังกลับไป ผมถึงกับช็อก เพราะผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนจับหัวสะพานอยู่ เธอคนนั้นจ้องหน้าผม ผมก็รีบหันหน้ากลับมา ตอนนั้นตกใจมากครับ คิดว่าใช่แขกหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง เลยรีบซอยเท้าตรงไปที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไว ลองนึกภาพตามนะครับ สะพานอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดิน เวลาเดินขึ้นต้องใช้บันได 5-6 ขั้น จังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดไป ระดับสายตาก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันได วินาทีนั้นเอง ผมเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนร่างนั้นกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ ความรู้สึกตอนนี้คือใจตกไปอยู่ตาตุ่มแล้วครับ ผมเลยเดินไปที่วิลล่า พอเข้าไปในวิลล่ากลับกลายเป็นว่ามืดและเงียบหนักกว่าเดิมอีก ด้วยความกลัว ผมไม่กล้าเดินกลับ ผมเลยโทรหาเพื่อนที่อยู่หน้าฟรอนต์ให้มารับ พอเพื่อนมาถึง นางใช้วิธีกดกริ่งแต่ไม่ได้เรียกชื่อผม กดแล้วไปยืนข้างๆประตู ซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวจะมองไม่เห็น ตอนนั้นน้ำตาผมเอ่อแล้ว นึกว่าโดนผีหลอกจริงๆ ได้แต่อุทานมาว่าอีเชี่ย สรุปนางก็เรียกชื่อ แล้วบอกว่านี่ฉันเองเธอ ผมก็ใจชื้นขึ้นที่เพื่อนมารับ ผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มของแผนกบอกว่า ผมขอไม่มาวิลล่านี้อีกแล้วนะ มันน่ากลัวมาก แต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม หลายๆ คนก็บอกว่าพี่ก็เคยเจอแบบนู้นแบบนี้ ตรงนั้นมีผีนะ แต่อารมณ์ตอนนั้นเขาอาจจะแกล้งก็ได้ เพราะเห็นว่าผมกำลังตกใจกลัวอยู่ พออีกหลายวันถัดมา ปกติแล้วที่นี่เราจะเอาห้องสปาให้แขกอาบน้ำก่อนที่แขกจะเช็คเอาท์ ปกติพนักงานสปาจะกลับ3 ทุ่มและแขกของผมจะกลับตอน3 ทุ่มกว่า ฝั่งสปาเลยบอกว่า งั้นหลังจากแขกออกไปแล้ว ให้ผมมาเช็คดูของ ดูความเรียบร้อยและมาปิดไฟด้วย ผมก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว พอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบๆ4 ทุ่มรปภ.ก็เดินมาเช็คเพราะไฟยังเปิดอยู่ ซึ่งปกติ3 ทุ่มต้องปิดแล้ว ผมก็บอกรปภ.ว่าแขกมาใช้งานนอกเวลา พอผมกลับบ้านตอน4 ทุ่ม ผมเลยแวะคุยกับรปภ.ตรงทางออกรีสอร์ท ถามเขาว่า ปกติพี่เดินตรวจทุกที่เลยหรือเปล่า แล้วดึกๆดื่นๆไม่กลัวผีหรอ เขาก็ตอบมาว่า กลัวสิน้อง แต่มันต้องทำ ยิ่งตรงหัวโค้งวิลล่านั้นนะ แถวนั้นเคยมีผู้หญิงมากรีดยางแล้วโดนฆ่าข่มขืน เคยมีคนเจออยู่บ่อยๆ ได้ยินแบบนั้นผมก็อึ้งไปสักพัก และเมื่อกลับมาถึงห้อง ผมก็เอาคำบอกเล่าของรปภ.กลับมาคิด ตรงนั้นมันที่เราเจอเงาวันนั้นนี่ แล้ววันถัดมาก่อนเข้างาน คือปกติผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงแรม แต่วันนั้นผมรู้ว่าเมนูที่เขาทำเป็นอาหารที่ผมไม่ชอบ ผมเลยไปกินที่ร้านตามสั่งข้างนอก แถวแถวรีสอร์ท ผมเลยแอบถามป้าร้านข้าวว่า แถวนี้เคยมีข่าวฆ่าข่มขืนที่ไหนหรืออะไรแบบนี้ไหมครับ อ๋อ มี แต่มันหลายปีแล้วล่ะ น่าสงสารเขานะ เขาเป็นเด็กขยันหน้าตาดี เขาโดนทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วฆ่าตอนไปกรีดยาง คนร้ายเอาศพยัดใส่กระสอบปุ๋ย คนมาเจอสภาพศพตอนนั้นคือเหมือนศพนอนกอดเข่าคุดคู้อยู่ในกระสอบ ได้ยินแบบนั้นผมแทบช็อก สรุปคือผมคิดว่าคืนนั้นผมโดนจริง ๆ แล้วล่ะ หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าขับรถบักกี้หรือเดินคนเดียวตอนกลางคืนที่รีสอร์ทแห่งนั้นอีกเลยครับ